โล เอาส่งแขกก็จะตุ้ยส่งแขก เฮ้ยฮึบ ชะชะฮึบเฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ย ชะชะเอ้า โอ้เอาโอ้เอาโอ้เอาโอ้ เขามาโชว์เอาเมียเดียว เอายาวจัดตุยยาวยาว เฮ้ยเฮ้ยเอาฮึบเอา เอายาวพี่น้องยาว สุกจุผ้าไม่แต่แดดกับผลเพนว่า เอาเข้าสู่ตู่สุตังเพื่อ พักผ่อนดื่มเหล้าดื่มเบียร์จะคอยมาโยกมาหย่อนจะคอยมาผ่อนใช้กันอีกต่อไป เจ้าเจ้า เอาขอบใจทักทาน นายบ้านเพจพร้อมคณะเพิ่นได้สังสรรค์บรรยากาศระวงสามัคคีเออสามสี่รอบซ้อนจากทีมงาน เดซาวมิวสิกมอบให้ <laughs> อาบริกาทางคิวหรือว่ารอบระวง บ่มีการเสียหายทางทีมงานเดซามิวสิกหรือว่าอาจารย์ตุ้ยเฮาสังสรรค์บรรยากาศไปเรื่อยๆจนกว่า ทางเจ้าภาพเพิ่น